สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้บ่หาไปกิน Channal มาอันสอนสอนกุ้งอยู่ทั้งผู้ครับ
อ่าคือส่งสูงเดี๋ยวเขาจะว่า
เออ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยพี่น้อง ท่านบ่หาแฮงบ่ได้กินครับมื้อนี้ มาอันสอน สอนกุ้ง สอนกุ้งอยู่ตีนผู้อิหยังก่อนนี่
นี่ผู้อ่าง
ภูอ่างตีนภูตีนภูอ่างครับพูด ภูเขาลูกกันครับ เห็นบ่ <coughs> ก็ ภูอ่าง <coughs> ตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับภูอ่างครับ
บ่ลง
ภูอ่าง เดี๋ยวต้องมาขีดสอนกำลังกำลังอัน กำลังฝูง กำลัง ฝูงผาแยงอยู่ ฝูงด่างอยู่ กำลังฝูงผาแยงอยู่ครับ เดี๋ยว จักหน่อยแล้วสิสอนให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> นะ รออีกสักครู่ครับ ไปเดี๋ยวมาอีกครั้งนึง มาพี่มันไล่มาพี่เออ วนมันนี่ตอนนี้วนออกมานี่
ไปปลาซิวครับ
มันไปเที่ยว
แม่ว่าเจ้าเจ้านั่นทำทาเข้างามเนี่ย
หาไม่ไกลนะไม่กล้องกันได เออ สิขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วสิขึ้นแล้ว
มาดูตอนขึ้น
อ่ามาเบิ่งตอนขึ้นพี่น้อง
มาเบิ่งตอนขึ้น
เบิ่งตอนขึ้นตอน สุดท้ายอุ้ย ปากแยงเอาดีๆนะจ๊ะนี่ ฮะไปเบิ่งใกล้
ยับเข้ามากล้องยับเข้ามามือกล้อง
โอ้โหดเต้นดองแดงดองแดงอยู่
ๆไปเบิ่งใกล้ๆอุ้ย
อ่าถ่ายถ่ายให้งาม
พุ่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
กองหามือลบหาแนวนั้นสิ
เรียกก่อน
อ่า
เห็นปลาเห็นอันนั้น
วิถี
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือกล้องต้องโยกหา
ชีวิต วิถีชีวิต คนอีสาน หาอยู่หากินครับ
ซองหามือโยกหา โยกหาจนเห็นปลาเห็นกุ้ง มือกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรียกก่อนนะ
เอาปลาเอาปลาตองออก
ปะตอง
เอาปลาตองออกก่อน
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 เดี๋ยวค่อยเอากุ้ง
ปลาตองนี่เยอะจัง
จะจะมาถือได้นี่เพราะมันคุณนี่กุ้งแห้งง่อมมัน
อุ้ยปลาตองตอนนี้ตัวบางใหญ่ ปลาตอง
เอาปลาตองออกก่อน กุ้งนะพี่น้องอู้ย
ตัวปลาตอง
มันซ่อนกุ้งเนาะ กุ้งหลายเว้ยมาเบิ่งไก่ด้วยล่ะ กุ้งหลายกุ้งหลาย โอ้ขี้ตม
เด้อ ลงไปล่างก่อนเจ้าจะเอาเอาน้ำ จานปลาคออยู่หัน
ไหน
ปลามันเต้นปลาซิวมันเต้น
มาว่าแล้วจอมอคดีมึงมึงมึง มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างน้ำก่อน
หาได้หาได้อยากลงน้ำ
เอาเลย ปล่อยซะ
เอาเบิ่งไก่ซูมเบิ่งไก่เด้อ
เอาให้ลงซะ
เจ้าเขากล้อง
จังอันนั้นเอาจังเอาไปตากแดดเอา บ่แล้วดอก
อ้ายลงเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
เอาไว้แถวนี่ลงอาบน้ำเอามีน้องไก่อยู่ดอกน้ำหลายอยู่
ถอดเกือบย่างลงมาตียังว่าจะใส่เกือบเลยนะ
แล้วก็ไปอาบเอา
เอาเบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง
เออพี่น้อง นี่ กุ้งกุ้ง อุ้ยพูดนะ
เบิ่งเราบ่อยู่ในนี่เบิ่งเราบ่
พูดนะเอา พี่อีกพี่อีกพี่น้อง
แมงดาก็มีนะครับ
เอา เอาเฮ้
แมงดา
เฮ้บึ้มเขา
อืม
เฮ้ย
อืม
พี่
กุ้งอ้อยต้อยพี่น้องกุ้งอ้อยต้อย
มึงมึงมึง อุ้ยเฮ้ยไรยาไปใส่เลย เฮ้ยพี่ พูดนะ อุ้ยพี่น้อง มีแต่กุ้ง กับแม่งกันนี่เขาเรียกแม่งยังเกาะแม่งข้าวสาร
สารแมงดา
นี่ แม่งข้าวสาร
แมงดาตัวใหญ่นั่น
แมงดากับพี่พี่น้องนี่นี่
อ่าแมงดาก็มี ควบคุมแมงดา
แมงดา
ไปนะ แมงดาเนี่ยอาจารย์ควบคุมยังไม่ได้
อืม แมงดาแมงดาตัวนี้บ่ฉุนแต่แมงดาตัวนี้ฉุนครับ ฉุนแห้ง ตัวนี้บ่เท่าไหร่ ถึงได้ตุนฉุนอยู่นี่เด้อ พูดอ่ะพี่น้องอุ้ยกุ้ง
กุ้งงามกุ้งน้อยกุ้งใสๆ
อุ้ยกุ้งงามมึงกันนะ ที่มึง
กุ้งน้ำสะอาด
ที่มึงที่มึงนี่นี่
น้ำธรรมชาติ
เฮ้ย
ผมเป็นว่า
อื้อหื
ธรรมชาติ
อเสียบเด้อ
ของธรรมชาติ
อะ บ่หาไปกินพี่น้อง
ก็รอสมบัตินะอยู่
เนี่ย อะไปอีกพี่น้อง
ต้องลงทุน <laughs> ลงทุนเติมได้ลูกก่อนสิลงนี่
มือกล้องโอ้
ต้องลงทุนได้ลูกขี้ตมก็ต้องลุยนะก็อยากลง
อย่าลงนะน้ำมันเด้อเบิ่งน้องสิลงน้ำมัน
เออ
มาเร็วมาเร็ว
จอบจอบได้หมอจอบ
มันบ่แห้งจอบอยู่บ่นั่นน่ะ
อย่าลงมาเด้อ เออ โอ้ โอ้
อืมอีหยังมาสั่น
ตัวนี้ก็หลายพี่น้อง
ปลาตองปลาตอง ที่นี่ก็ได้การ
ถ้าซ้อม
ที่นี่ก็ได้การ เอามือใกล้ๆเขามือใกล้ เออมาสู้มึง
ตาตาเย็น
ดู พี่หยังมือมาดำแต่บัดนี้โอ้
ปลาท่าจีน
เออ เฮ้
ยังกัด
ปู
ปูหนี
ปูปู
ปูหนีปีแล้ว
บ่ได้ยันกับปูหมอนี่
ปูนี้ปีเด่น ปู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 
มันซ่อนกุ้งเด้
อืม ซ่อนอยู่ได้ครับกุ้งมันมันหายาก
เอ้ยน้ำน้ำเยอะลงมา
พี่น้องกุ้ง
เอ้ยพูดนะ เฮ้ย
เฮ้ยกุ้งก็มี
ได้บาทแล้วซ้ำนี่ก็ได้การเนาะ
หอยก็มีกุ้งหอยกุ้งกุ้งหอยปูปลา
อืม
อ่ะปูก็มีแมงดาพร้อม
อ่ะเอาไปเทมัน
แม่ข้าวสารน้ำ
เอาไปเทไปเทเบิ้งพี่น้องเบิ้งพูดนะ เฮ้ยเต็มเต็ม อ่ะ
มีซิวนี่มันก็หลายอยู่นะ
เอาเทยุ่งมั้ง ยุ่งมั้ง
ไปเลยเลยคุณเตยครับป้อมเด้อ ลงมา
เครื่องถังละพี่น้อง
อืม
คุณน่ะโอ้ยานตะกุ้งตายเด้ป่ะ
แต่มันก็เอามาดอก
บ่อันมีแนวเลือกใส่ไว้เนาะ
แต่
อ้าวตอนนี้
บ่มี
ฟังฟังฟังหนึ่งเข้าไปฟังหนึ่ง
ถุงบ่มีถุงหิวบ่
มันอยู่รถแนวอยู่ในรถนี่บ่
โอ้
ได้บอก
วานเพิ่นเอาแนวเอียงมาใส่ได้ยังนี่
ได้บอกเล่าอยู่บ่แล้ว ได้บอกเล่าอันนั้นอยู่บ่เฮ้ย ได้บอกพวกมึงเอาเอากะละมังเอาหยังมาอยู่บ่
แม่ แม่หิวเขา
อืม นี่เขาเดี๋ยวสิเฮ็ด
แม่ผมแม่เป็นหยัง
อ๋อนี่เหรอแมงตับเต่า
เอาแม่
ผมแม่ปานไว้ จ้าจ้า จ้าจ้า
อ่าบ่มาจักเทื่อเว้ยเทื่อสิแล้ว
อ่ะเออโอ้น้ำน้ำไปก้อยกุ้งครับ
มันบ่ให้ บ่ให้มันบ่ให้เลย
ก้อยกับใส่กับประกอบก่อน
ก็แบบเจ้าเว้านั่นล่ะ
อ่า
อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดให้อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่ก็ได้ข้าวหนึง
มีมีกุ้ง ใส่เกลือ
อาจารย์นี่ก็เฮ็ดให้มันได้ข้าวหนึง
ซ้ำนี่ เดี๋ยวมันอืม
แต่มันกลับมาคือเก่าบอกว่าลงชื่อเข้าใช้
อือ สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาผักใส่ในที่แหละอาจารย์
อืม
ผักผัก
แบบมันจิ้มจ้ำจุนะ
บ่บ่เพิ่นผักห่อเนี่ย
เสียจุ
เอาใบแถวนี้อยู่บ่ใบ
จุกุ้งพี่น้อง อืมจุกุ้งเดี๋ยวเฮ็ดเจ้าต่างหากเนี่ยเฮ็ดเจ้าต่างหากมันจุกุ้งเดี๋ยว
ใบไม้แถว
แล้วข้าว
เออมันบ่มีใบอันนั้นเนาะ
รอ นี่ก็เอิ้นจุกุ้งพี่น้อง นี่ จุเจียว
ใบอ่อนอยู่บ่
อืมสุดยอด อยู่ให้อยู่หน้าก็พี่น้อง จุกุ้ง กุ้งเส้นประกอบกับจุกับเจียวนี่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  จุกับเจียว ระวังแต่มันเต้นเข้าตา อืม อืมอืม บ่หาบ่ได้กินพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไห้อยู่หน้าเก่า
ฮะ
ฮะ
เฮ็ดมันคือเนี่ย
เอาคำง่ายๆบ่
มันน้อยโพดใหญ่บ่หาน
โอ้ย ฮะ
ใบอ่อนเลย
โอ้ย ปอนซ่อนเด้คุณน่ะ เดี๋ยวมันเต้นเข้าตาเด้อพี่น้องเด้อ อือหือเกินจุกุ้งพี่น้อง
ได้เห็นได้เห็น
อืม
น้ำลายไหล
อืม ได้มาครับพี่น้องเอ้ย นะเอา เอา อืม เอิ้นจุกุ้งพี่น้องเฮ้ยบรรยากาศ อยู่ไห่อยู่หน้าอยู่ทง ฮะ
กินข้าวปลา
ยิงกับปลายิงกับปลา
กินข้าวปลาค่ะ
ฮะ
เดี๋ยว